สวัสดีค่ะ วันนี้เภสัชเฌอเอมก็มาทำฟันประจำปีนะคะ ร้านของใครนะพี่อะไรนะคะคุณหมออะไรนะคะ
ชื่อสายฟ้าครับ
อ๋อโอเคค่ะพี่ชื่อเล่นชื่อพี่หมอฟ้าเนาะร้านพี่หมอฟ้าก็จะรับประกันสังคมด้วยนะคะเภสัชเฌอเอมเนี่ยค่ะมีสิทธิประกันสังคมที่สามารถทำฟันได้ ปีละ900ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
อ่า ไหนลองบอกสิคะว่าร้านพี่ฟ้าทำอะไรบ้าง
ก็ถ้าในสิทธิ์ของประกันสังคมก็จะเป็น มีขูดหินปูนนะครับมีอุดฟันแล้วก็ถอนฟันนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ส่วนที่สามารถเบิกประกันสังคมได้แต่ว่าเป็นเบิกตรงไม่ได้ก็จะมีเป็น ทำฟันปลอมนะครับ
อืม
อันนี้ก็ อาจจะต้องทำเรื่องไปที่ประกันสังคมอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
โอเคค่ะมาใช้บริการได้เวลาไหนบ้างคะพี่ฟ้า
ก็ถ้าในวันปกตินะครับจันทร์ถึงศุกร์ก็จะอยู่ที่5 โมงถึงประมาณ ทุ่มครึ่ง2 ทุ่มอย่างเงี้ยครับ ส่วนถ้าเป็นวันเสาร์เนี่ยอาจจะต้องรบกวนติดต่อมาที่คลินิกอีกทีเพราะว่าจะเปิดส่วนมากจะเปิดเฉพาะเสาร์ตอนต้นเดือนเนาะประมาณ
อ๋อ อ๋อ
สัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองเนี่ยครับพอดีหมอผมติดธุระ
อ๋อ
<laughs> ต้องไปทำฟันที่เชียงใหม่ด้วย
อ๋อ โอ้วันนี้เภสัชเฌอเอมโชคดีมากเลยนะคะเนี่ยที่ได้มีโอกาสมาทำฟันกับพี่ฟ้าที่คลินิกนะคะแอดลองอยู่หน้าโรงพยาบาลลองนะคะยังไงเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนมีปัญหาเรื่องฟันนะคะหรือว่า ทำประกันสังคมอยู่นะคะสามารถมาใช้บริการกับร้านพี่หมอฟ้าได้เลยนะคะใจดีมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ